รวบแล้วลพบุรี คนร้ายก่อเหตุขโมยโทรศัพท์นักเรียน ที่ลพบุรีความคืบหน้าตำรวจตามจับกุมลูกชายอดีตนายตำรวจหลังก่อเหตุตระเวนขโมยโทรศัพท์และทรัพย์สินของนักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษาพบประวัติก่อเหตุมาอย่างโชคโชน พลตำรวจตรีณัฐพล แหลมร่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ได้เปิดแถลงผลการจับกุม คนร้ายที่ตระเวนก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรี ขณะวางกระเป๋าและทรัพย์สินไว้ระเบียงทางเดินหน้าห้องสอบจากเคยที่ได้เสนอข่าวนี้ไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วต่อมาตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีออกหาเบาะแสคนร้ายนานเกือบหนึ่งเดือน ล่าสุดสามารถจับกุมนายพัฒนะหรือโน้ตภูลสถาพรอายุสามสิบเก้าปี ผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ซึ่งบุคคลที่ปรากฏตามหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิด โดยจับกุมได้ที่ห้องเช่า ในจังหวัดสระบุรีพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เลขทะเบียน ตอเต่าทอทงตอเต่า สองหนึ่งหนึ่งอุบลราชธานี คนร้ายใช้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาได้ก่อเหตุลักมาจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในเขตสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงปทุมธานีและได้มาก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดลพบุรี สำหรับพฤติการคนร้ายสวมรอยเป็นผู้ปกครองนักเรียนที่ทำทีเข้าไปจอดรถรอหลาน ในโรงเรียนก่อนอาศัยจังหวะที่ ไม่มีคนดอดขึ้นไปเดินสำรวจบนอาคารเรียน ลงมือค้นกระเป๋าอย่างใจเย็นขโมยโทรศัพท์แท็บเล็ตที่น้องๆวางไว้หน้าห้องสอบรวมหกเครื่องคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า สองแสน บาท ซึ่งหลังจากเกิดเหตุผู้ปกครองพาลูกๆหลานๆเข้าแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายให้ได้กลัวลูกหลานไม่ปลอดภัยเพราะพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ในสถานศึกษา ด้านพันตำรวจเอกอุกฤษภูกัน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี กล่าวถึงพฤติกรรมของคนร้ายและการไล่ล่าติดตามจับกุมผู้ต้องหาว่า หรือนายโน้ตเป็นลูกชายนายตำรวจยศพันตำรวจเอก ระดับรองผู้บังคับการ ก่อนหน้านี้ชื่อนายกลวัฒน์แต่เปลี่ยนมาเป็นนายพัฒนะ ก่อเหตุลักทรัพย์ในลักษณะเดียวกันนี้มาหลายครั้ง เคยถูกจับกุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถูกจับกุมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีหมายจับค้างอยู่ในพื้นที่สภ.บางเขน สน.สามเสน และสภ.คลองหลวง ซึ่งไปขโมยรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุ ซึ่งเป็นของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี และขณะเดียวกันตอนหลบหนีอยู่ในจังหวัดสระบุรีก็ได้ตระเวนก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้ ตอนนี้อยู่ระหว่างออกหมายจับเบื้องต้นนายพัฒนะ ผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุเข้าไปขโมย iPad และ iPhone ของเด็กนักเรียนจริง เอาไปขายที่ตลาดมืดในกรุงเทพมหานคร ส่วนเงินที่ได้มาก็จะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ในสถานที่ราชการ โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นจากการจับกุม สำหรับผลการสอบสวนมีผู้เสียหายมาชี้ตัวและแจ้งความเพิ่มเติมก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มและจะประสานพื้นที่ที่มีหมายจับทำการอายัดตัวผู้ต้องหาเพิ่มเติมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพและข่าวจากคุณสมศักดิ์อ่ำทอง ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดสีประจำจังหวัดลพบุรี
ตำรวจนะครับ เมื่อกี้
คุณสุชาวดีคุณประสิทธิ์อ่ำทอง
นะครับ มี
ทีมข่าว
ผู้ต้องหา
ลพบุรี
จับกุม
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวเอเอ็นดีทีวีออนไลน์
ข้อหา ลักทรัพย์นะครับในที่ราช นะครับ
บริหารงานโดยดร.
สำหรับรายละเอียดในการจับกุมนะครับเดี๋ยวจะให้
อเนกพันธุรัตน์ ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว
ทาง ท่าน
รายงาน
ผู้กำกับนะครับสภ.เมืองได้ บรรยายเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนร้ายนะครับ
มีพฤติกรรมในการลักทรัพย์และในวันที่เกิดเหตุได้เข้าไปลักทรัพย์ เป็นอุปกรณ์และโทรศัพท์ของนักเรียนในโรงเรียนนะครับ หลังจากนั้นก็ได้หลบหนีไป ซึ่งการกระทำได้เกิดทาง สืบสวนจังหวัดลพบุรีและสพนะครับ และได้ขยายผลเพื่อที่จะดำเนินการในคดีอื่นๆที่ผู้ต้องหาได้ กระทำมาก่อนหน้านี้อีกหลายคดีครับผมครับ